สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 5 ซึ่งรายการของเรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธีนำความรู้สู่สังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเราพูดถึงคำว่าศาสตร์พระราชาเป็นเรื่องราวที่เรารู้กันดีนะคะว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพระสงฆ์นิกรชาวไทยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะเราจะได้เรียนรู้ในวันนี้ในคำว่าศาสตร์ของพระราชาใน2บริบทนะคะบริบทแรกก็คือศาสตร์ที่พระราชาทรงศึกษาเพื่อใช้ในการปกครองแผ่นดินโดยธรรมค่ะรวมถึงอีกบริบทหนึ่งก็คือการที่เราจะน้อมนำศาสตร์พระราชานี้มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราให้ยั่งยืนกันต่อไปนั่นเองนะคะอย่างที่เราจะได้เห็นจากการทรงงานตลอดรัชสมัยกว่า 70 ปีของพระองค์ท่านสอดคล้องอย่างที่เราได้เรียนรู้กันโดยตลอดนะคะก่อให้เกิดเป็นโครงการพระราชดำริกว่า 4,500 กว่าโครงการค่ะอย่างที่เราจะได้เรียนรู้กันไม่ว่าจะเป็น เกษตรทฤษฎีใหม่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือแม้แต่ศาสตร์ในเรื่องของดินนะคะซึ่งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ยกย่องให้วันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 5 ธันวาคมนี้เป็นวันดินโลกด้วยนะคะ และนอกจากนี้คำว่าศาสตร์พระราชายังได้รับการยกย่องจากทั่วโลกด้วยว่าเป็นศาสตร์แห่งการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยแหละที่เราจะได้มาน้อมนำศาสตร์แห่งพระราชามาปรับใช้ในชีวิตเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมถึงสืบสานรักษาและต่อยอดด้วยนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะแล้ว The Key จะมาช่วยไขคำตอบให้เราในวันนี้ค่ะ
ดีมีไม่ดูไม่รู้ไม่ชี้ขับรถไม่ดีทั้งใครไม่สนพี่จะไป หัดใจเย็นให้เป็นวินัยรีบร้อนไปไม่ถึงจุดหมาย ต้องสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต้องสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่ มีแค่อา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 
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่าย แต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
มาเป็นพลเมืองดีที่ชาติต้องการกับสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคำว่าศาสตร์พระราชาจะเป็นคำที่คนไทยคุ้นเคยกันดีนะคะเรามักจะเรียนรู้กันว่าคำคำนี้ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตในทุกๆด้านที่ดีขึ้นแต่ว่าในวันนี้เราจะนำคำว่าศาสตร์พระราชามาร่วมกันปรับใช้มาสืบสานรักษาและต่อยอดได้อย่างไรมาไขคำตอบวันนี้กับ The Key ของเราค่ะศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสถาบันพระปกเกล้าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถ้าพูดถึงคำว่าศาสตร์พระราชาหลายคนอาจจะเข้าใจ หลากหลายความคิดเห็นไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าถามในมุมมองของอาจารย์ความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าศาสตร์พระราชาคืออะไรคะ
ลึกซึ้งหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับผมอยากจะเรียนว่า คำนี้ผมคิดว่าเป็นคำใหม่ สำหรับคนอายุ60กว่าอย่างผมเนี่ยคำนี้ผมเพิ่งได้ยินในช่วงประมาณสัก10ปีหรือ10ปีต้นๆมานี้เอง
เป็นคำใหม่เลยเหรอคะ
ตอนเด็กเกิดมาไม่เคยได้ยินนะคำนี้นะครับแปลว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ดูได้รับความนิยมแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าแปลว่าอะไรถ้าผมจะแปลเองก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าคำคำนี้ อาจจะแปลได้สองในซึ่งอาจจะไม่เคยมีใครคิดอย่างผมมาได้มาก่อนก็ได้นะฮะ นัยยะที่หนึ่งก็คือ ศาสตร์พระราชาเนี่ยหมายความหมายว่าพระราชาต้องรู้ศาสตร์อะไรบ้างพระราชาต้องมีความรู้อะไรบ้าง นัยยะที่สองคือศาสตร์พระราชาแปลว่าความรู้ที่เราได้เรียนรู้จากพระราชา มันถูกทั้งสองแบบนะเพราะคำนี้มันกลางๆมากเลย วันนี้ถ้าเราจะคุยกันผมอยากจะแบ่งเป็นสองท่อนกันแล้วกัน
เป็นสองบริบทใช่ไหมคะ
ท่อนแรกก็คือ ท่อนแรกคือการแปลอย่างที่อาจจะไม่เคยมีใครแปลหรือใครคิดมาก่อนเพื่อจะเป็นประโยชน์ถ้าเราเรื่องนี้มาพูดกันบ้างว่าการเป็นพระราชาหรือเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นประมุขของประชาชนทั้งหลายนี้ต้องเรียนรู้อะไรบ้างหรือท่านควรจะมีความรู้อะไรบ้าง เป็นต้นว่าทศพิธราชธรรมนะครับธรรมะสำหรับเจ้าแผ่นดิน10ประการ จักรวรรดิวัตร12ประการนี่เป็นธรรมะของผู้เป็นจักรพรรดิ12ข้อต้องประพฤติต้องปฏิบัตินะฮะราชสังขาวัตถุการที่จะผูกใจคนไว้ได้ต้องมีธรรมะอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้อยู่ ในบทเรียนหรือแบบเรียนของความเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะครับ ในรัชกาลที่9ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะฮะ แต่แรกทีเดียวก่อนที่ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นเราก็เห็นนะครับว่าท่าน มีความสนพระราชฤทัยอยากจะเรียนวิทยาศาสตร์นะครับในมหาวิทยาลัยโลซานนะ ต่อมาเมื่อท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ท่านกลับไปที่เมืองโลซานท่านต้องไปเปลี่ยนวิชาเรียนนะ เคยมีพระราชกระแสในหลายที่ทรงเล่าว่า
ค่ะ
ท่านเปลี่ยนไปเรียนวิชาทางด้านกฎหมายแทนนะครับเพราะการเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นการที่ต้องรู้กฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายนะเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
และที่จริงแล้วพระอยู่รัชกาลที่9ท่านก็ได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างถ้าเราพูดถึงเรื่องภาษานะภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสท่านจะทรงทราบภาษาอื่นหรือเปล่าเราผมอาจจะตกหล่นไปขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ที่น่าสนใจคือภาษาไทยท่านด้วย
ค่ะ
เพราะท่านโตเมืองนอกนะแล้วท่านก็ฝึกฝนพระองค์เองระหว่างที่อยู่เมืองนอกมีครูตามไปถวายพระอักษรภาษาไทยด้วยนะตอนท่านเป็นนักเรียนเด็กๆอยู่ที่สวิสแต่หลังจากนั้นแล้วท่าน
ค่ะ
ก็เขียนอ่านฟังรับสั่งทั้งหลายเนี่ยนะได้เป็นอย่างดีเราจะเห็นจากพระราชนิพนธ์ทั้งหลายพระราชดำรัสทั้งหลายที่รับสั่งเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นภาษาไทยที่มีคุณภาพดีมากเลยในการสื่อสารตกลงพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องรู้หลายอย่างรวมทั้งภาษาเพื่อการสื่อสารด้วยนะในการที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความหมายว่าศาสตร์พระราชาเนี่ย ในมุมแรกนะฮะผมจึงอยากจะแปลหรืออธิบายว่าความรู้ที่จำเป็นสำหรับการทำหน้าที่พระเจ้าแผ่นดินในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ไม่เหมือนกัน และที่จริงแล้วก็เป็นการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าการเรียนรู้หรือรู้จัก บ้านเมืองของตัวเองของพระองค์เองการรู้จักประชาชน ชีวิตความเป็นอยู่การทำมาหากินเขาอยู่กินอย่างไรเขามีสุขมีทุกข์อะไรสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่ง การเป็นประมุขของประเทศจำเป็นที่จะต้อง รอบรู้จำเป็นที่ต้องทรงทราบในเรื่องเหล่านี้นะ
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นบทเรียนด้วยสำหรับคนที่ทำหน้าที่ลดหลั่นลงมาไม่ใช่ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรอกครับแม้คนที่ทำหน้าที่เป็นข้าราชการทั้งหลายก็ควรต้องมีความรู้ใน หน้าที่การงานตัวเองโดยถ่องแท้รู้หลักวิชา มีความสามารถในการสื่อสารในการเจรจาคนทั้งหลาย รู้คนเดียวบอกใครไม่ได้เลยพูดกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องคนมาติดต่อด้วยทะเลาะกันป่นปี้ไป
อันนี้ก็ไม่ได้ ค่ะ
ไม่เข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เราต้องปฏิบัติหน้าที่ต้องสื่อสารด้วยต้องทำงานแก้ปัญหาด้วยคิดเองแต่ลำพังตนไม่ได้ฟังความเห็นของเขา พระอยู่รัชกาลที่9ท่านทรงฟังชาวบ้านมากท่านได้ไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆสิ่งเหล่านี้คือการไปเรียนรู้ได้รู้จักกับประชาชนพลเมืองทั้งหลายดูชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
ค่ะ
นี่สรรพสิ่งถ้าเราจะกำลังจะเคลื่อนประเด็นจากสิ่งประเด็นที่หนึ่งว่าศาสตร์พระราชาในมุมที่หนึ่งก็คือสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินต้องเรียนรู้เพื่อความจำเป็นในการทำหน้าที่เนี่ย สิ่งเหล่านี้เพียงแค่นี้นะก็ยังเป็นประโยชน์ที่ ผู้ที่เป็นข้าราชการผู้ที่ทำหน้าที่ทำงานกับประชาชนก็ต้องเรียนรู้ว่าตัวเองต้องมีความรู้ในหลักวิชา ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เคยจบ ในหลวงรัชกาลที่9ท่านเจริญพระชนมาในเวลาที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะแต่ใครจะนึกว่าวันหนึ่งท่านมาอยู่ในยุคคอมพิวเตอร์แล้วท่านสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ประดิษฐ์โปรแกรมใหม่ๆได้สามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นสื่อในการเจรจา
ค่ะ
remote sensing ดาวเทียมมันอ่านภาพอะไรมาในสมัยท่านมีแต่ภาพขาวดำนะเมื่อท่านแรกพระบรมราชสมภพมาการเรียนรู้ตลอดชีวิต การขวนขวายหาความรู้ที่จำเป็นต่อการทำหน้าที่เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทำพระองค์บำเพ็ญพระองค์ให้เป็นตัวอย่างแล้วผมว่าชาวบ้านทั้งหลายคนที่มีหน้าที่ทำการงานทั้งหลายก็น่าจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางในการทำงานในการครองชีพในการที่จะสื่อสารคนทั้งหลายด้วยครับผม
อาจารย์พูดได้เห็นภาพละเอียดมากๆเลยสำหรับภาพของพระเจ้าแผ่นดินที่เราได้เห็นว่ามีศาสตร์หลายด้านจริงๆที่พระองค์ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะปกครองให้ได้สมดุลทุกด้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราด้วยที่จะนำมาปรับใช้ยังไงได้เพราะหลายๆคนก็มองว่าศาสตร์ของพระราชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลวงรัชกาลที่9หลายคนยกย่องว่าท่านเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์เดินดินที่ทำให้เราเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ อือฮึ
เราจะสามารถนำมาปรับใช้อย่างคำว่าศาสตร์ของพระราชาในบริบทที่2ที่บอกว่าเราจะได้เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดชีวิตของเราเนี่ยอาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ
อือฮึ ผมคิดว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่นาน70ปี ทั้งถ้อยพระวาจาที่รับสั่ง เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ ได้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับได้ทรงปฏิบัติพระองค์ให้เห็นเป็นแบบอย่าง โครงการตามพระราชดำริทั้งหลาย แนวพระดำริในหลายๆเรื่องนะครับผมคิดว่า มีมากมายเกินประมาณแล้วก็สุดแท้แต่ว่าเราแต่ละคนจะหยิบจะยกไปใช้ประโยชน์อย่างไร ผมจะไม่พูดถึงหรือละเว้นเสียที่จะไม่พูดในเวลาจำกัดน้อยเนี่ยจะพูดถึงโครงการตามพระดำริเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงอะไรนะก็เขาว่ากันไปมากแล้วขอให้เขาว่ากันไปเถิดนะครับก็ถูกทั้งนั้นแหละนะครับน่ารู้น่าน้อมนำมาเป็นแนวทางในการครองตนครองชีวิตทั้งนั้นนะแต่ผมอยากจะพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
รับสั่งหลายๆเรื่องที่ท่านรับสั่งกับคน เฉพาะหมู่บ้างทั่วไปบ้างเช่นผมเป็นนักกฎหมายผมเรียนกฎหมายมานะ
ค่ะ
ผมก็ควรจะมีโอกาสนี่จะดีไม่น้อยเลยถ้าผมย้อนกลับไปดูว่าพระอยู่รัชกาลที่9ท่านพูดถึงกฎหมายว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ
เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์
ท่านพูดหลายหนหลายวาระในเวลาต่อเนื่องกันและแต่ละครั้งเคยมีผู้ทำวิจัยนะศึกษาวิเคราะห์
ค่ะ
ว่ามีความสม่ำเสมอมีความเชื่อมต่อกันใน พระราชดำรัสพระบรมราโชวาทที่รับสั่งในหลายวาระโอกาสเป็นแรม10 ปีเนี่ยที่จริงแล้วมีธีมหรือมีแนวของเรื่องเนี่ยชัดเจนเช่นรับสั่งว่ากฎหมายนั้นน่ะนักกฎหมายอย่าหลงไปว่าเป็นตัวความยุติธรรมที่แท้ กฎหมายเป็นแต่เพียงเครื่องมือในการแสวงหาความยุติธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นการใช้กฎหมายนั้นจึงไม่ใช่เดินแบบ เดินอะไรขวานผ่าซากเดินเห็นตรงไป
เห็นตรง ค่ะ
โดยไม่ดูบริบทไม่ดูข้อเท็จจริงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ได้เคยมีพระราชดำรัสครั้งหนึ่งทรงยกตัวอย่างเรื่องของการเขียนกฎหมายในเวลาเมื่อประมาณ 2,500 ต้นๆนะฮะเราเขียนกฎหมายเรื่องป่าสงวนแห่งชาติเพราะก่อนนั้นเราไม่ต้องสงวนมันเยอะเหลือเกินต่อมาป่ามันลดลงไปเรื่อยก็ต้องสงวนกันบ้างละ
ค่ะ
แต่เวลาที่เขียนกฎหมายป่าสงวนนั้นน่ะ ก็คนเขียนกฎหมายคงนึกว่าคงมีใครอยู่ในป่าบ้างแล้วเหมือนกันเพราะคนก็อยู่ทุกหย่อมทุกหญ้าไปละแล้วจะทำยังไงกันดีก็เขียนกฎหมายบอกถ้าใครอยู่ในป่าที่มันเกิดเขียนแผนที่เป็นป่าสงวนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาแจ้งทางราชการนะภายในเวลา60
ค่ะ
วัน 90 วันถ้าไม่แจ้งก็เป็นอันว่าเสียสิทธิ์นะไอ้เขียนที่เขาเขียนได้เขียนอยู่กรุงเทพเขียนยังไงเขียนได้ แต่ถามว่าประชาชนผู้ที่อยู่ในป่าห่างไกลน่ะเขารู้ไหม60 วัน 90 วันที่ว่าเนี่ย ผ่านไปอีก3 ปี 5 ปีก็ไปมีคดีความถูกจับกุมขึ้นมา
อืม
ศาลก็เปิดกฎหมายดู กฎหมายคือความยุติธรรมถ้าคิดว่าจะกฎหมายคือความยุติธรรมก็ผิดกฎหมายไงก็ต้องลงโทษกัน
ค่ะ
ราษฎรเหล่านั้นก็มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกานะครับก็ต้องหาทางแก้ไขเยียวยากันไปแหละครับจริงๆเขาไม่ได้คิดอยากทำผิดกฎหมายนะ
ค่ะแต่เขาอยากเอาชีวิตให้รอด
ถูกฮะแล้วกฎหมายพระเจ้าอยู่รับสั่งถามว่ารับสั่งถามนักกฎหมายที่ว่าเรื่องนี้ราษฎรเขาบุกรุกป่าหรือว่ากฎหมายไปบุกรุกชาวบ้านกันแน่
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สะกิดใจให้เราได้คิดนะว่าการที่เราบอกว่ากฎหมายเขียนต้องถามว่าเวลาเขียนกฎหมายอ่ะเราฟังชาวบ้านด้วยป่ะไปถามเขาบ้างไหม
อืม
แล้วคนเขียนน่ะลำพังอาศัยเจตนาดีแต่ว่าไม่เข้าใจบริบทชีวิตความเป็นอยู่ของเขามองด้านเดียวจากคนผู้มีอำนาจในการเขียนกฎหมายแต่ไม่เคยไปเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมายสักทีหนึ่ง
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทในฐานะนักกฎหมายอ่านหรือเห็นเรื่องเหล่านี้ย้อนกลับไปเราก็จะมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะเรียนรู้ได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านนะคะในการที่จะปกครองอย่างเป็นธรรมที่บอกว่าศาสตร์ของพระราชาก็ต้องมีทศพิธราชธรรมด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชาในการจะน้อมนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมถึงสืบสานรักษาและต่อยอดอย่างไรได้บ้างในช่วง Unlock ค่ะ ขณะนี้กำลังไหม้ลุกลาม
ที่ผ่านมา ประเทศไทย ต้องเจอกับหลายวิกฤต เราเหนื่อย เราล้ม เรายิ้มไม่ออก วันนี้เราเริ่มดีขึ้น แต่เรายังต้องการภูมิคุ้มกันที่เงินนับล้านก็สร้างไม่ได้ ภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า น้ำใจ
คุณป้าครับ ให้ผมช่วยนะครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น ภูมิคุ้มกันที่คนไทยเคยสร้างขึ้นมาเอง หลายครั้งต่อหลายครั้ง และภูมิคุ้มกันนี้จะทำให้คนไทยกลับมาแข็งแรง และยิ้มได้เหมือนเดิม ภูมิคุ้มกันประเทศไทย น้ำใจ พึ่งพาซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่มองเห็นคนอื่น เราช่วยกันสร้างได้ สถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปคุยกับ The Key กันต่อเนี่ยนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมตอบคำถามกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 5 ค่ะ เรามีคำถามอยู่ว่า วันดินโลกตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี ระหว่างข้อ 1 5 ธันวาคม หรือว่าข้อ 2 10 ธันวาคมค่ะ รู้คำตอบแล้วส่งมาได้เลยตามช่องทางที่อยู่ที่ด้านล่างนี้นะคะ ตอบคำถามถูกท่านจะได้รับฟรีเลยค่ะสำหรับหนังสือจุดเริ่มต้นสถาปนาการปกครองประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขโดยรองศาสตราจารย์ดรสุภมิตรปิติพัฒน์ค่ะ อย่าลืมร่วมสนุกกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวกันนะคะ คุณผู้ชมคะเราอยู่กับ The Key ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุ ประธานกรรมการ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสถาบันพระปกเกล้านะคะ กับช่วงที่เราจะมา unlock ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้นะคะ อาจารย์คะ อาจารย์มองว่าศาสตร์พระราชากับการที่จะมาน้อมนำในชีวิตของเรากับทุกอย่างที่เกิดขึ้นณตอนนี้ที่เราเห็นความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ อาจารย์มองว่าจะนำมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงบ้างคะ
ตลอดระยะเวลาใน แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร70 ปีนั่นนะครับ ผมคิดว่าเราผ่านเหตุการณ์ ทางการเมืองพูดตรงๆว่างั้นนะครับ หรือเหตุการณ์ที่ผมโตแล้วทำงานมากแล้วปี
ค่ะ
2535 เหตุการณ์เดือนพฤษภา ปี 2535 ที่มีเหตุการณ์รุนแรงจนขนาดแต่จะถือว่าเป็นเหตุการณ์จลาจลอยู่ในบ้านเมืองของเรา เวลาผ่านแป๊บเดียวเกือบ30 ปีแล้วนะฮะหลายๆคนก็อาจ จะทันเห็นการครั้งนั้นหลายคนที่ทันก็ไม่อยู่แล้วหลายคนที่เกิดขึ้นทีหลังก็ไม่ทันด้วยนะ แต่ว่ามีพระราชกระแสรับสั่งให้ผู้นำการชุมนุมหรือความขัดแย้งในเวลานั้นทั้งฝ่ายอำนาจรัฐและฝ่ายที่ไม่มีอำนาจรัฐ ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วก็จำได้ว่าเนื้อหาสำคัญส่วนหนึ่งที่รับสั่งก็คือว่าในเวลาทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยอยู่ๆไปก็จะลืมไปแล้วว่าเรื่องต้นเหตุคืออะไร
จำไม่ได้ว่าจุดตั้งต้นคืออะไร
ต้องการความชนะเท่านั้นต้องการความชนะเท่านั้น
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้ว มันก็ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วถ้าเรามาหยุดคิดจริงๆก็ไม่มีใครชนะจริงๆเลยล่ะเพราะมีแต่ความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านเมืองโดยรวม
หนูเคยได้ยินคำว่าชนะเท่ากับแพ้
สิ่งเหล่านี้ ก็คือสิ่งที่รับสั่งในเดือนพฤษภาคมปี
ค่ะ
2535 ในเวลาที่มีอยู่ผมขออนุญาตเชิญ พระราชดำรัสที่รับสั่งไว้ ปี 34 นะก่อน 35 ด้วยซ้ำไปนะเมื่อกี้เราพูดถึง
ค่ะ
35 นะรับสั่งอันนี้รับสั่งเมื่อวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2534 คนรุ่นผมจะจำได้นะครับก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาเนี่ยวันที่ 4 ธันวามีการเสด็จลงที่ศาลาดุสิดาลัยผู้คนทั้งหลายก็รอฟังพระราชดำรัสในวันนั้นว่าจะรับสั่งว่าอะไรบ้าง ลองฟังดูนะครับรับสั่งเรื่องนี้ก็ 34 ถึงปัจจุบันก็ 29 ปีแล้วนะเกือบจะ 30 ปีอยู่เต็มทีแล้วรับสั่งว่าอย่างนี้ครับผมว่า ทุกๆสิ่ง มีชีวิตและประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีชีวิต ระเบียบการอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ถ้าเปลี่ยนโดยวิธีที่พูดกันรู้เรื่องคือเจรจากันอย่างถูกหลักวิชาที่แท้ ที่สูงกว่าหลักวิชาในตำราก็จะหมดปัญหา แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนอย่างตายตัวไปเลย เมื่อสถานการณ์ไม่อำนวยก็เปลี่ยนต่อไปได้โดยไม่ต้องทะเลาะกันอย่างหนักจนกระทั่งทำให้เสียหายจนทำให้ประเทศไทยกลับเป็นประเทศที่ล้าหลัง รับสั่งเมื่อ 29 ปีมาแล้วนะครับว่าระเบียบการอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเปลี่ยนแปลงโดยวิธีที่พูดกันรู้เรื่องคือเจรจาโดยใช้หลักวิชาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสูงกว่าหลักวิชา ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอีกไม่ได้นะ
ค่ะ
เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนเมื่อสถานการณ์ไม่อำนวยก็เปลี่ยนต่อไปได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รับสั่งไว้เกือบ30 ปีมาแล้ว
และเป็นอมตะมากนะคะ
ผมคิดว่าเราคงต้องเรียนรู้มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนฮะ ความเสถียรของ ข้อเท็จจริงต่างๆมันไม่เคยเสถียรเลยนะ มันต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนอยู่เสมอแต่ที่ทรงแนะนำไว้นี่คือให้ใช้วิธีเจรจาพูดคุยกันยึดหลักวิชาอย่ายึดอารมณ์อย่ายึดอคติ
ประนีประนอมใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในความหมายของสองคำที่รับสั่งไว้ละคือขอให้พูดกันเถิด
แปลว่าเราเห็นต่างกันได้
นะ เพราะเป็นธรรมดา
ขัดแย้งกันได้
สามีภรรยาลิ้นกับฟันก็ยังว่ากันเลยนะแล้วคนมาจากร้อยพ่อพันแม่60 กว่าล้านคนจะให้เห็นเหมือนกันเป็นโรงงานผลิตปลากระป๋องมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ทำไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะสิ่งเหล่านี้กลไกที่จะทำได้คือการเจรจากันแล้ว ก็ใช้หลักวิชาใช้เหตุผลที่แท้ เราลองละตัวตนละความเป็นฝักเป็นฝ่ายของเราแล้วทำตามสิ่งที่รับสั่งไว้ไม่ใช่ปี 34 เท่านั้นรับสั่งไว้ ตลอดเวลาที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินของเราผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นคุณเป็นประโยชน์สำหรับปัจจุบันนี้นะ เปลี่ยนแล้วก็ยังเปลี่ยนได้อีกแล้วก็เปลี่ยนได้อีกเรื่อยๆมันไม่มีอะไรอยู่กับที่หรอกครับนะวันนี้สภากำลังพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญอยู่นะครับก็เป็นข่าวทั่วไปไม่ใช่ความลับอะไรนะครับเราก็หวังว่าสิ่งที่จะเจรจากันโดยอาศัยหลักวิชาเหตุผลที่แท้ก็จะนำไปสู่ข้อสรุปอะไรบางอย่าง สรุปแล้ว ยังไม่พอใจยังเห็นต่างกัน อีกสัปดาห์หนึ่งอีกปีหนึ่งอีก5 ปีก็ยังเปลี่ยนได้อยู่เสมอไม่ได้แปลว่า นี่ผมอยู่มานานจนก็ไม่เห็นรัฐธรรมนูญฉบับไหนมันอยู่ยั่งยืนยงสักทีนะมันก็เปลี่ยนมันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละขอให้เราพูดกันเถิดและใช้สันติวิธีสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นบทเรียนที่เราเรียนรู้จากสิ่งที่ได้รับสั่งให้เราฟังให้เราได้อ่านทบทวนและได้เห็นท่านทำเป็นแบบอย่างแล้วอย่างน้อยในเวลาที่ผ่านมาในรัชกาลของท่านครับ
ค่ะ ฟังจากอาจารย์ธงทองแล้วเนี่ยนะคะพูดตรงๆว่าคำว่าศาสตร์ของพระราชาวันนี้ริชาฟังแล้วเข้าใจภาพมันลุ่มลึกมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วแก่นแท้ที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับเป็นการที่ท่านปฏิบัติให้เราได้เห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ย
อืม
พระธรรม
อืม
ถ้าหล่อเลี้ยงในจิตใจถ้าเราพูดคุยกันด้วยแก่นแท้แบบมีเมตตาซึ่งกันและกัน
ใช่
ทุกอย่างมันจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ทำให้เราได้เข้าใจศาสตร์ของพระราชาได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ่องแท้ด้วยไปจนถึงแก่นของหลักในการดำเนินชีวิตเลยนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุประธานกรรมการ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสถาบันพระปกเกล้าค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะและคุณผู้ชมคะติดตามด้วยนะคะรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 5 ค่ะในสัปดาห์หน้าเราจะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความ ลึกในมิติต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของความชัดเจนความเคลื่อนไหวทางการเมือง เรื่องของการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศรวมถึงการมีส่วนร่วมของภาคพลเมืองด้วยนะคะ และรายการของเราค่ะ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะ แล้วการเมืองจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายใกล้ตัวคุณค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วสามารถที่จะแนะนำติชมมาได้ผ่านทาง Inbox แฟนเพจ Facebook ของทางสถาบันพระปกเกล้านะคะ 20 ท่านแรกจะได้รับรางวัลจากสถาบันพระปกเกล้าด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะ เราสองคนลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ